เราได้อัตภาพเป็นมนุษย์ เกิดมาพบพระพุทธศาสนาแล้ว พึงทำกิจในทางพระพุทธศาสนา ด้วยการทำความดี หมั่นให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนา เพราะเราไม่รู้ว่า จะละโลกนี้ไปเมื่อใด สังขารร่างกายของเรา กำลังถูกเผาผลาญด้วยไฟ คือความแก่ความเจ็บและความตายอยู่ทุกวัน ไม่มีใครที่จะหลีกหนีกฎของไตรลักษณ์ไปได้ ทุกชีวิตต่างต้องเสื่อมสลาย และบ่ายหน้าไปสู่ความตาย แต่นั้นจึงไม่ควรประมาทในชีวิต ให้เร่งสั่งสมความดี และฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย อันเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ที่จะทำให้ชีวิตเราปลอดภัย แม้เวลาจะละโลกนี้ไปก็มีความองอาจสง่างาม และก็ไปอย่างผู้มีชัยชนะ สมกับผู้มีธรรมะเป็นอาภรณ์กันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในขุททกนิกายธรรมบทความว่า สุกรังสาธุนาสาธุ สาธุปาเปนะทุกรัง ปาปังปาเปนะสุกรัง ปาปมะริเยหิทุกรัง ความดีคนดีทำได้ง่าย แต่คนชั่วทำได้ยาก ความชั่วคนชั่วทำได้ง่าย แต่คนดีทำได้ยาก มนุษย์ในโลกนี้มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ปะปนกันอยู่ทั่วไป คนที่นิสัยดี ได้ฝึกฝนอบรมตนมาอย่างดีแล้ว มีใจผ่องใสเป็นปกติ จะกระทำอะไรก็ตาม ก็ล้วนแต่เป็นไปในทางที่ดี มีประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและส่วนรวม ทั้งคำพูดที่เปล่งออกมาก็เป็นถ้อยคำที่ไพเราะ มีประโยชน์ พูดถูกกาล เมื่อผู้ฟังฟังแล้วก็มีกำลังใจ ที่จะกระทำความดีตามไปด้วย คำพูดหรือการกระทำใดๆ ที่รู้ว่าเป็นโทษต่อคนอื่นก็จะไม่พูดไม่ทำ ต่างจากคนที่มีนิสัยไม่ดี จะมีจิตขุ่นมัวไม่ผ่องใส จะคิดจะพูดหรือทำอะไร ก็ล้วนแต่นำความเดือดร้อนใจมาให้ ไม่เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเอง และคนอื่นอยู่เสมอ ตลอดชีวิตจึงไม่มีความสุขเลย ไปไหนใครก็ไม่รัก การที่ให้คนเหล่านี้มาทำความดี จึงเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมาก เพราะจิตใจของเขาคุ้นเคยกับการทำบาปอกุศล แม้จะมีผู้ปรารถนาดี ชักชวนให้ทำความดีอย่างไร ก็น้อมนำให้มาทำความดีไม่ได้ เพราะใจเขาแสลงต่อความดีเสียแล้ว เหมือนตัวอย่างที่หลวงพ่อจะนำมาเล่าให้ฟัง ในวันนี้นะจ๊ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในครั้งพุทธกาล พระสารีบุตรเถระ พักอาศัยอยู่ที่วัดพระเชตวันมหาวิหาร พระเถระ ท่านเป็นพระที่มีความเมตตาปรารถนาดีต่อทุกๆคน ไม่อยากให้เพื่อนมนุษย์ตกอบาย ท่านจึงชักชวนให้ทุกๆคน มารักษาศีล แม้จะเห็นคนทุศีลมีมือเปื้อนเลือดเช่นพรานป่า หรือชาวประมงเดินผ่านวัดมา ท่านก็จะชักชวนผู้ที่เขามีจิตเมตตา ให้ชีวิตสัตว์เป็นทานโดยการรักษาศีล ซึ่งบุคคลกลุ่มนี้ ภายในใจจะมีความขัดแย้งเนื่องด้วยอาชีพ แต่ด้วยความเคารพและเกรงใจ จึงยินยอมรับศีลจากพระเถระ แต่ครั้นรับศีลไปแล้ว ก็ไม่ได้ตั้งใจรักษาจริงๆเมื่อกลับถึงบ้าน วันรุ่งขึ้นก็ต้องออกหาปลา ล่าเนื้อใช้ชีวิตอย่างเดิม วันหนึ่ง พระมหาเถระปรารภกับสัตธิวิหาริกของท่านว่า อาวุโสทั้งหลาย พวกคนหาปลาและนายพราน รับศีลจากเราไปแล้ว กลับถึงบ้านก็ไม่มีใครตั้งใจรักษาศีลกันเลย ยังเป็นผู้ทุศีลเหมือนเดิม สัตธิวิหาริกฟังแล้ว จึงออกความเห็นว่า ท่านขอรับ ท่านได้ศีลกับกลุ่มคนที่ไม่อยากจะรักษาศีล แต่ที่พวกเขาพากันรับศีลนั้น ก็เพราะมีความเคารพในตัวท่าน แต่ใจจริงพวกเขาไม่อยากจะรักษาศีล ฉะนั้น ท่านอย่าให้ศีลกับคนเหล่านี้อีกเลย ต่อมาพระภิกษุในวัดพระเชตวัน ได้ยินเรื่องนี้แล้ว ก็ไปเป็นหัวข้อสนทนากันในธรรมสภาว่า อาวุโสทั้งหลาย ได้ยินว่าพระสารีบุตรได้ศีลกับทุกๆคนที่ท่านพบเห็น โดยที่พวกเขาก็ไม่อยากจะรับศีลจากท่านเลย ขณะกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น พระบรมศาสดาได้เสด็จมาถึง และตรัสถามถึงเรื่องที่กำลังสนทนากัน เมื่อภิกษุสาวกกราบทูล เรื่องที่สนทนาค้างเอาไว้ให้ทราบ จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่เฉพาะในชาตินี้เท่านั้น ชาติที่ผ่านมา สารีบุตรก็มีความปรารถนาดี ได้ศีลกับผู้ที่ตนพบเห็นเหมือนกัน ทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาตรัสเล่า ให้ภิกษุสงฆ์ฟังว่า ในอดีตกาล ครั้งที่พระเจ้าพรหมทัต ครองราชสมบัติอยู่ในเมืองพาราณสี ชาตินั้น พระโพธิสัตว์ได้บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ มีชื่อว่าการันทิยะ เมื่อพระโพธิสัตว์เจริญวัยขึ้น ก็ได้ มอบตนเป็นศิษย์ของอาจารย์ทิสาปาโมกข์ ในเมืองตากศิลา ท่านอาจารย์คนนี้ มีความปรารถนาดี ต่อลูกศิษย์ทุกๆคน กระแสความปรารถนาดีนั้น ยังเผื่อแผ่ไปถึงพวกชาวประมง หรือใครก็ตามที่เดินผ่านมา ท่านก็จะชักชวนให้เขารับศีล ทั้งนั้นที่พวกเขาก็ไม่อยากจะรับศีล แต่ก็รับไปด้วยความเกรงใจ เพราะฉะนั้น เมื่อรับตาอาจารย์ทิสาปาโมกข์ ก็ไม่มีใครรักษาศีลอย่างที่รับปากเลย อาจารย์ทิสาปาโมกข์เห็นแล้ว ในความไม่สบายใจ จึงรำพึงเรื่องนี้ให้ลูกศิษย์ฟัง พวกลูกศิษย์จึงแนะนำด้วยความปรารถนาดีว่า ท่านอาจารย์ ท่านให้ศีลโดยไม่เลือกดูคนก่อน แต่ศีลกับคนที่เขาไม่อยากจะรักษาศีล แต่การที่พวกเขารับศีลก็เพราะ พวกเขามีความเคารพในท่านอาจารย์ ต่อแต่นี้ไป ท่านอาจารย์ควรให้ศีลเฉพาะ กับคนที่เขามาขอสมาทานศีลเถิด เพราะการทำเช่นนั้น เป็นเหมือนการข่มเขาโคให้กินหญ้า สร้างความลำบากใจ ให้กับผู้สอนและผู้ถูกสอนเสียมากกว่า แม้ลูกศิษย์จะแนะนำอย่างนี้แล้ว อาจารย์ทิสาปาโมกข์ ก็ไม่ได้ปรับปรุงตามคำเสนอแนะของลูกศิษย์ เพราะยึดเอาความเมตตา และปรารถนาดีเป็นที่ตั้ง ยังคนให้ศีลไม่เลือก มีอยู่วันหนึ่ง ชาวบ้านจากหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ได้มาเชิญอาจารย์ทิสาปาโมกข์ ไปร่วมงานสวดของพราหมณ์ อาจารย์ทิสาปาโมกข์ จึงมอบหมายให้การันทิยมานพไปเป็นตัวแทน การันติยมานพ จึงพามานพทั้งห้าร้อยคนไปงานสวด ได้รับเครื่องไทยธรรมกลับมามากมายทีเดียว ระหว่างทางที่กำลังเดินทางกลับ การันติยมานพ ได้เห็นซอกเขาแห่งหนึ่ง จึงมีความคิดว่า ท่านอาจารย์ในศีลกันทุกคนโดยไม่เลือก ซึ่งชาวบ้านมีทั้งตั้งใจปรารถนาจะรักษาศีล และที่ไม่ปรารถนาจะรักษาก็มีอยู่ เราควรหากุศโลบาย ที่จะทำให้ท่านอาจารย์ให้ศีลเฉพาะ กับผู้ที่มาขอเท่านั้น ขณะที่พวกมานพกำลังนั่งพักผ่อน การันติยมานพ ก็เดินเข้าไปบนยอดเขา โยนก้อนหินขนาดต่างๆลงไปในซอกเขา โยนอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ยอมทำอย่างอื่นเลย จนได้เวลาออกเดินทางต่อก็ยังไม่หยุด แม้จะถูกศิษย์ร่วมสำนักบอกให้ออกเดินทางต่อ หรือถามถึงเหตุผลอย่างไร เขาก็ยังคงโยนก้อนหินลงซอกเขาอยู่อย่างนั้น ผู้เพื่อนๆเห็นท่าไม่ดี จึงรีบกลับไปรายงานอาจารย์ทิสาปาโมกข์ พออาจารย์มาถึงก็ถามว่า เธอโยนก้อนหินอย่างนี้ได้ประโยชน์อะไรหรือ การันติยมานพได้ฟังแล้วก็ตอบว่า ก็ผม โยนก้อนหินก้อนเล็กก้อนใหญ่ลงไป ก็หวังจะทับถมทำแผ่นดินใหญ่นี้ ให้ราบเรียบเสมอเป็นผืนแผ่นเดียวกัน อาจารย์ฟังแล้วจึงกล่าวให้สติว่า การันติยะ เราสำคัญว่ามนุษย์คนเดียว ย่อมไม่สามารถจะทำแผ่นดินให้ราบเรียบได้ แม้เธอจะพยายามทำซอกเขาให้เต็มขึ้น แต่เธอก็คงจะเสียชีวิตไปก่อนอย่างแน่นอน พอการันติยะมานพฟังแล้ว จึงกล่าวตอบกลับไปว่า ท่านอาจารย์ หากว่ามนุษย์คนเดียวไม่สามารถ จะทำแผ่นดินใหญ่นี้ให้ราบเรียบได้ฉันใด และการที่ท่านอาจารย์ พยายามทำมนุษย์ผู้มีทิฏฐิต่างกัน มีศีลไม่เสมอกัน ให้เสมอเหมือนกันหมดได้ฉะนั้นหรือ พออาจารย์ทิสาปาโมกข์ฟังแล้วก็ได้คิด และดำริอยู่ในใจว่าที่การันทิยะพูดมาก็ถูกต้อง ต่อไปนี้ เราจะไม่กระทำอย่างนั้นอีกแล้ว จึงสัญญากับลูกศิษย์ว่า การันทิยะ เธอได้ชี้แจงความจริงโดยย่อแก่เรา และความจริงที่เธอได้กล่าวมานั้น ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแผ่นดินนั้นมนุษย์คนเดียว ไม่สามารถจะทำให้ราบเรียบได้ฉันใด เราก็ไม่อาจทำมนุษย์ทั้งหมด ให้มาอยู่ในอำนาจของเราได้ฉะนั้น พระอาจารย์ทิสาปาโมกข์ ก็กล่าวยกย่องชื่นชมการันทิยมานพ เราจะเห็นได้ว่า ความประพฤติของคนในโลกนี้ มีความแตกต่างกันทั้งศีลและทิฏฐิ เราจะทำให้คนทั้งโลกมีศีลเสมอกัน โดยฉับพลันนั้น เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก เพราะความแก่อ่อนของอินทรีย์ไม่เท่ากัน แต่ละคนก็มีการฝึกฝน อบรมตนเองในอดีตชาติมาไม่เหมือนกัน ความดีคนดีผู้มีพื้นฐานใจดี ทำได้ง่าย ส่วนคนไม่ดีทำได้ยาก เพราะเขายังไม่ได้รับการหล่อหลอม และคุ้นเคยกับความดี เขาจะชักชวนให้ทำความดี เขาจึงทำได้ยาก แม้แต่พระบรมศาสดา จะโปรดใครก็ยังต้องตรวจดูอุปนิสัยบุญวาสนา และอินทรีย์ของคนเหล่านั้นก่อน ดังนั้น เราจะไปแนะนำใครให้กระทำความดีอะไรก็ตาม ต้องศึกษาให้ดีก่อนว่า เขาจะสามารถรับได้แค่ไหน แม้เราจะมีความปรารถนาดี อยากให้คนทั้งโลกมีศีลมีธรรม แต่เราก็ต้องทำหน้าที่กัลยาณมิตร อย่างผู้มีปัญญาด้วยนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ติดสร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่ายได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์